อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะเราจะมาเรียนวิชานาฮูไวยากรณ์กันนะคะเรายังคงอยู่ในเรื่องอันวาอุลญูมุอีนะคะคือชนิดต่างๆของจัมซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนนะคะเราได้รู้ถึงคำศัพท์ที่ว่าเป็นมุฟรอดแล้วก็มุซันนาแต่ตอนนี้นะคะเราจะต่อด้วยเรื่องของจัม เรามาดูจัมชนิดแรกนะคะที่เราจะมายกตัวอย่าง กะลิมะห์ในวันนี้นะคะก็คือเป็นอัลจัมอุมุซักกัรซาลิมนะคะคือจัมเพศชายนะคะจัมเนี่ยคือสิ่งที่บ่งชี้ถึงสิ่งที่มีมากกว่า2นะคะแล้วก็ต้องเป็นสิ่งที่อากิลนะคะต้องเป็นสิ่งที่ว่า เป็นต้องเป็นสิ่งที่ว่ามีสติปัญญาพูดง่ายก็คือคนนั่นแหละค่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะคะตัวอย่างแรกนะคะที่เป็นจัมมุซักกัรนะคะที่เขียนด้วยกับวาวแล้วก็ตัวนูนนะคะคือเมื่อมันเนี่ยอยู่ในสภาพรอฟนะคะ อย่างเช่น มุสลิมูนานี่นะคะก็คือเป็น วาวกับนูน <coughs> มุสลิมูนะ มูอัลลิมูนะ มุสลิมูนะบรรดามุสลิมผู้ชายนะ มูอัลลิมูนะบรรดาครูผู้ชายฮาจูนะบรรดาผู้ที่ทำฮัจญ์บรรดาผู้ที่ว่าเขาเนี่ยประกอบพิธีฮัจญ์นะคะ รอจูลูนะบรรดาผู้ชายบรรดาผู้ชายทั้งหลายนั่นแหละแล้วแต่ที่เราจะแปลนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูเมื่อจัมมุซักกัรซาลิมเนี่ยถูกเขียนด้วยกับยานูนนะคะก็ต่อเมื่อเขาเนี่ยอยู่ในสภาพนัสแล้วก็อยู่ในสภาพจัดนั่นเองนะคะคำแรกนะคะคือมุสลิมีนาแปลตรงตัวเลยว่าบรรดามุสลิม มุสลิมีนานะคะเมื่อมันเป็นจัมมุซักกัรซาลิมที่เขียนด้วยกับยานูนเมื่อมันอยู่ในสภาพนัสแล้วก็สภาพจัดเนี่ย ก็คือว่าข้อสังเกตนะคะก็คือที่เราบอกไว้นะคะจะมี กัสระกัสรออยู่ก่อนหน้ายานะคะแล้วก็หลังจากตัวยาเนี่ยจะเป็นสระฟัตฮะเมื่อมันเป็นจัมนะคะแต่เมื่อเป็นมุสันนาเนี่ยก็คือว่าก่อนหน้ายาจะเป็นสระฟัตฮะแล้วก็หลังจากยาเนี่ยก็จะเป็นสระกัสรอนะคะ ต่อมามูอัลลิมีนะนะคะบรรดาครูผู้ชาย มูอัลลิมีนะฮาจีนะบรรดาผู้ที่เขาเนี่ยประกอบพิธีฮัจญ์นะรอจูลีนะบรรดาผู้ชายนะคะหรือว่าผู้ชายหลายคน แปลแบบนี้ก็ได้นะคะ <coughs> ค่ะ ก็ อันนี้ก็คือมีตัวอย่างแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาสอนวิธีเปลี่ยนกันดีกว่าอย่างเช่น เราจะเอาคำว่าวิศวกรมุฟรอดของมันก็คือ มูฮันดิซุน ใช่ไหมคะพอเราจะเปลี่ยนให้มันเป็นจัมมุซักกัรซาลิมที่ว่าอยู่ในสภาพรอฟคือถูกเขียนด้วยกับวาวแล้วก็นูนเนี่ยเราก็จะเพิ่มไปเลยอ่ะมูฮันดีซุนใช่ไหมคะก็มูฮัน ดิ ซุนก็เพิ่มวาวไปด้วย ก็จะแปลและตอนแรกเป็นวิศวะผู้ชายหนึ่งคน แล้วก็เพิ่มไป บรรดาวิศวะนะ วิศวกรชายหลายคน เมื่อมันเป็นอยู่ในสภาพรอฟ ต่อมานะคะถ้าถูกเขียนเมื่อมันอยู่ในสภาพนัสแล้วก็จัดที่ถูกเขียนด้วยกับยาแล้วก็ตัวนูนนะคะก็แค่เปลี่ยน มูฮันดี แล้วก็เพิ่มยานูนเข้าไป อึ๊บ เรียบร้อยค่ะ ก็มีแค่นี้นะคะวิธีก็ง่ายๆนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์